ก็ตื้นตันล่ะเนาะ คิดว่าเจ้าของสิมีลูกมาเฮ็ดเฮือนให้เนาะ
อย่าไห้เด้อ <laughs> แต่ก่อน
แต่ก่อนก็อยู่แบบฮ้อนๆ ลำบากแน่อยู่ดอก เพราะแต่ว่าลูกมาเฮ็ดให้นี่ก็โอ้
ได้ส่ำนี้สุด
ได้ส่ำนี้ก็ว่ามัน โอ้ แต่ว่าสิว่าจังใด๋เนาะ มันคักโพด
สวัสดีครับผม หลังจากคลิปก่อนหน้านี้ เฮามาถ่ายบ้านพ่อแม่หมู่เท่ แล้วมีคนคอมเมนต์ว่าบ้านพ่อแม่คือเป็นแบบนี้ คือเก่าๆ หลังน้อยๆ แท้ ลูกชายบ่เอาเงินให้พ่อแม่ใช้เลยบ่ ก็อยากสิบอกว่าผมกับหมู่แอมบ่ได้มีเงินขนาดนั้น ที่สิสร้างบ้านให้พ่อแม่ทันตาเห็น เพราะว่าเฮาก็มีอย่างอื่นให้ต้องเฮ็ดหลายอย่างอยู่ ก็ถูกต้องล่ะครับ พ่อแม่ก็สำคัญที่สุด แต่ว่าถ้าเฮาบ่เอาเงินไปเฮ็ดอย่างอื่น เฮาสิเอาเงินไสมาสร้างบ้านให้พ่อแม่ครับ ตอนนี้เฮาก็พอสิมีจักนิดจักหน่อย ทยอยเฮ็ดไปเรื่อยๆ บ่ลืมบุญคุณพ่อแม่แน่นอนครับผม
เป็นไง
นี่ก็คือจะเป็นแปลนบ้านที่หมู่เท่คิดนะคะ เท่าไหร่นะ สองห้องนอน
แม่นครับ
หนึ่งห้องน้ำ
ถูกต้อง
หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องครัวไทย มาดูพื้นที่ พื้นที่ใหญ่นะ
ใหญ่ๆ
ตอนแรกคิดว่าจะทำแบบเล็กๆ
แม่นครับ
แต่ว่ากว้างมากทุกคน
ใช่ครับผม
ตอนเราคิดก็คือเปิดประตูเข้ามาใช่ไหม
แม่นครับ
เปิดประตูเข้ามา เข้ามาอีกเป็นห้องนอนค่ะ ตรงนี้หนึ่ง แล้วก็ห้องนอนตรงนี้อีกหนึ่ง ใหญ่นะ
ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่
ใหญ่นะคะ เผื่อเรามาเนาะ อันนี้ก็เป็นห้องโถงนะคะ ใหญ่นะทุกคน
แม่นครับ
นี่ แล้วห้องน้ำตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนั้นแหละครับ ตรงนี้แหละห้องน้ำ
ห้องน้ำจะอยู่ประมาณตรงนี้
ครับ
เปิดประตูไป
ห้องครัว
ก็จะเป็นห้องครัวค่ะ ช่างบอกว่า 2.5 เมตร ที่พอดีแบบว่า โอ้ ได้เลยนะเธอ ไม่พอนะ คิดไม่พอ บ้านไม่พอใช่ไหม นี่ค่ะ ต่อไปอีกใช่ไหม
ต่อไปอีกประมาณ 2.5 กันครับ
นี่ ต่อมุก ต่อไปอีกข้างหน้า
เรียกว่าต่อมุก ต่อเถิบ
ต่อเถิบออกมา
ต่อจั่วหน้าบ้านนั่นแหละ
เพื่อจะได้เย็น
แม่นครับ
อยู่เย็นนะคะ
ให้นั่งพักผ่อนพร้อม
นั่งพักผ่อน
ยามญาติมา
ถ่ายงานจังซี่พี่น้อง มันก็สิได้แบบสบายแน่ ข้างหน้าอันนี้ยังเป็นสวนอยู่ ดูทุกคน อันนี้ก็ยังเป็นสวนพ่อกับแม่อยู่ นี่แหละค่ะพี่น้อง อัปเดตจากที่คลิปที่แล้วใช่ไหม ที่หมู่เท่หมู่แอมเก็บเงินให้พ่อให้แม่ แล้วก็จากหลาย ๆ คลิปเนาะ ที่แบบโดนดราม่า โดนดราม่าว่ายืมเงินพ่อแม่นู่นนั่นอย่างนี้ แบบคอนเทนต์ไม่เข้าตานะคะ
เดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวจะมาถามพ่อกับแม่นะ
ความรู้สึก
ว่ารู้สึกยังไง เธอถามนะ
ได้ ได้ ได้
โอเค
เป็นไงบ้านเฮ็ดให้
โอ้ พอใจหลายอยู่
ความรู้สึก
โอ้ ดีใจ ดีใจมาก
ฮ้อนวะ ยามอยู่บ้านฮ้อนวะ
ฮ้อนครับ ฮ้อน ฮ้อน นอนอยู่นอกนี่ฮอด 3 ทุ่ม 4 ทุ่มมันค่อยเข้านอนบ้าน
แม่เด้ ท่านแม่เด้
พอใจหลายนะ บ้านหลังนี้
แม่ก็ตื้นตันล่ะเนาะ บ่คิดว่าเจ้าของสิมีลูกมาเฮ็ดเฮือนให้เนาะ
เนาะ แล้วสิให้อีกแล้ว
ส่ำนี้พออยู่วะ ส่ำนี้พอป่ะนี่ นะ
ส่ำใดก็ดีเบิดล่ะ ว่าแต่ลูกมาเฮ็ดให้
<laughs> อย่าไห้นี่เลย <laughs> พอได้นอนอยู่เนาะ เอาพ่อให้นอนนะครับ พ่อให้บักเจิดมานอนพร้อม เท่ก็มานอนพร้อม
แต่ลูกมาเล่นนำก็ดีแท้
บ่คิดว่าลูก
อย่าให้แม่บอกยังว่า
เนี่ย อย่าไห้อย่างเดียว ถามพ่อก็ได้ ถามพ่อก็ได้ ยังไง แต่ก่อน
แต่ก่อนก็อยู่แบบ ฮ้อนๆ ลำบากแน่อยู่ดอก เพราะแต่ว่าลูกมาเฮ็ดให้นี่ก็ โอ้
ได้ส่ำนี้
ได้ส่ำนี้ก็ว่ามัน โอ้ แต่ว่าสิว่าจังได๋เนาะ มันคักโพด
อยู่แบบไหนนะแต่ก่อนนะ
อยู่เทิบอยู่หั่น
โอ้ ปันบะ
เอา
แคมป์คนงามอะ
นี่ครับ นี่แต่ก่อนนี่เบิ่งนี่
ที่นอน
ที่แม่นี่ มาเบิ่งนี่ที่นอนครับ แต่ก่อนแม่นอนนี่แหละ นอนอยู่นี่ครับ
เอาฟูกมาทับเนาะ
แม่นครับ เอาฟูกมานอน แล้วก็ห้องน้ำ เบิ่งมาเบิ่งห้องน้ำเนาะ
ห้องน้ำเขาน่าจะดูคลิปที่แล้วอยู่
เออ ห้องน้ำมีคลิปที่แล้ว บ่ทันแล้ว
ห้องน้ำแบบประตูแบบเปิดได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้เขาก็สิเฮ็ดได้แล้วประมาณจักเปอร์เซ็นต์แล้วพ่อ
ประมาณ 30
20 30 เปอร์เซ็นต์
30 เปอร์เซ็นต์
30 เปอร์เซ็นต์แล้วครับ เหลือใส่หลังคาแล้วก็กำแพง ก่อกำแพงแล้วก็เทพื้นปูกระเบื้องให้อย่างดีเลยครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตหลังจากที่มันใกล้สิแล้วแล้วเนาะ FC เลย ขอบคุณ FC เลย
ขอบคุณหลายๆ ครับ FC หลายๆ ครับ
ขอบคุณ FC ที่
ที่สนับสนุน
เออ เอ็นดูเราสองคน เอ็นดูครอบครัวเรานะครับ
เอ็นดูครอบครัวเรานะคะ จนได้บ้านหลังใหม่พี่น้อง เบิ่งเปิด ภูมิใจแทนหมู่เท่นะครับ สุดยอดเด้ พ่อกับแม่เอาให้หยัง เอาหยัง
เอาส้มปลามาให้พ่อ
<laughs>
โอ้โห ไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
ครับ
ส้มปลา สิกลับไปเด้อครับที่นี่ แม่ กลับไปเด้อครับ นี่ช่างครับ ช่าง ช่าง
ครับ ครับ
จ้า
นี่ครับ
ครับ
ไปครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย